What are your protocols?
Protocol one. Link to pilot. Protocol two. Uphold the mission. Protocol three.
B T!
Protect the pilot.
Under the knife I surrendered, but innocence yours to consume. You cut it away, and you filled me up with hate. Into the silence you sent me, into the fire consumed. You thought I'd forget, but it's always in my head. You're the pulse in my veins, you're the war that I wage. Can you change me? Can you change me? You're the love that I hate, you're the drug that I take. Will you cage me? Will you cage me? You're the pulse in my veins, you're the war that I wage. Can you change me? Can you change me? From the monster you made me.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 
อะไรอะลูกซองเหรอ โง่ลูกซอง โอเคเดี๋ยวดูสิ โอเคเราเปิดในตามพื้นที่ เราไม่สามารถใช้ double jump ได้ เจริญแล้วไง jump ขีด status จบพบคนกลุ่ม บอกว่าไม่ใช่คนใหม่เหรอ โอเค double jump offline เอ้า โถ่เอ้ย อะไรวะ เสียงวิทยุใครวะ double jump offline เวรแล้วไง ดูสิ เป้าหมายต้องไปทางนู้น โอ้ แต่ว่ามีพวกนี้บ้าไปหมดเลย นั่นไงล่ะ อุ๊ย อย่าพึ่งนะครับนอน ไม่เอานะครับนอน ไม่เอานอน ไม่เอา ไม่เอา อย่า เอ้ย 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 อย่า อย่าไปอ่ะ โอ้โห โดนต่อยล่วงอีก โอ้โห เดี๋ยว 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 อุ้ย บ้าเอ้ย บ้าจริงๆ โอ้ย เกือบไป เออ เออ เกือบตาย Double jump offline ยังใช้งานไม่ได้ จะใช้ได้เมื่อไหร่แล้วโอ้โห นี่หรือเปล่า นี่กัปตันโค หน่วยกำลังที่สาม มีผู้รอดชีวิตหรือไม่ เราพบหัวของพวก ไอ เอ็ม ซี ที่ map เจ็ดเจ็ดสองเก้าหนึ่งแปด เออ นี่มาจากเอสโซ ต่อกำลังที่สอง เราจะสร้างที่นี้นะคุณโค เราก็ไปหาไปที่ห้องไอห้องโรงงานทราบแล้วเปลี่ยนทราบแล้วกำลังมุ่งหน้าไปโคโลกัน โอเค พวกเขากำลังรวมกลุ่ม เมื่อไหร่จะโดดได้สักทีวะเนี่ยโถ่เอ้ย ว้าว อะไรวะน่ะ หกสิบตรวจสอบพื้นที่เหรอ อ๋อ ก็คือถ้าเกิดเราไม่รู้วิธีผ่านเราก็แค่นั้นไป
Militia intruders, this is General Marder of the Interstellar Manufacturing Corporation.
พวกพวกบุกรุกนี่คือพวกพันมาเดอร์
You're in violation of sovereign law.
พวก คุณผู้นอก
I'm offering you a brief amnesty.
รีด เราขอเสนอทางทาง
Surrender yourself to an I M C officer.
สงบ ยอมแพ้ซะพวก เอ็ม ซี
If you refuse, you'll be eliminated.
หรือพวกกองกำลัง ใดๆก็ตาม ถ้าในปฏิเสธนั้นต้องถูกกำจัด โอเค น่าจะเป็นเสียงฟังเรานั่นแหละ ไอ เอ็ม ซี เป็นพวกสายตรงข้ามอยู่แล้วนี่เนาะ เฮ้ย เกือบตก โอเค กำลังทำการ calibrate ให้กับ pilot คนใหม่ ต้องปรับระบบปูจูระบบอีกนานเลยอ่ะ โอเค เซนเซอร์ฟลูอิด ไปเอา อ๋อ ไปเอาแบตเตอรี่ให้กับไททัน
For the I M C, not Blisk or his
เราหากับพวก ไอ เอ็ม ซี
We work for whoever the I M C say we
ไม่ใช่ ให้หากลุ่มทหาร ของพวกบิลิก
What are you trying to get?
แต่ก็ตายที่ไอ ซี พูดอย่างนั้น
Medal?
เราจะได้อะไรอ่ะ เหรียญ เหรียญผู้กล้าเห รอ
I don't care who's giving the orders.
ใครจะสนนะกับใครใครให้คำสั่ง
Blisk and his mercs, General Marder.
มา แต่แต่บลิสกับ พวกปลองของ
Us grubs get paid the same either way.
เขา แล้วก็พวกพันมาเรื่องนึง อีกเราซวย
All that matters is that thing in the mountains goes online as scheduled.
แน่งานเนี่ย แต่ทางของที่เนี่ยก็เลิกออนไลน์ซะด้วย
Texas
คิดเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
Do I look like I'm running
ที่มัน ที่มันพูดอ่ะ
you? But if it is,
ที่มันสนใจเหรอว่าพวก
we're gonna have
เขาเป็นจริงนั่นคือพวกกองกำลังเนี่ย มันก็เย็นทุกๆวันแล้วอ่ะในโลกจะหมายถึงอะไรอยู่อ่ะ พวกกลุ่ม ไอ เอ ซี คุยกันอยู่ เหมือนดักฟังเขาอยู่เลย เออ วะฮึบ อืม เอาละ ออนไลน์จนได้ เยี่ยม กว่าจะได้ตั้งนานเลยเนาะไอ้บ้า โอเค stealth ได้ดีว่า เฮ้ยเจ๋ง นะครับ Hello motherfucker ปัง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 เซอร์ไพรส์
Any militia forces in the region
เฮ้ยกระสุนหมด
confinement.
มันแก้ปัญหาได้
Are advised to discard any weapons and surrender.
อะไรแล้วฮะ อย่าได้ขัดขืน มันไม่ใช่เอ ก็จะใช้กำลังเป็นพิเศษ ช่างหัวพ่อมึงสิครับ <laughs> นะ ไม่มี เฮ้ย แจ่ม เอาละ <laughs> สเตลไป หักคอ ไปไหนนะครับ โอ้โห เยอะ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 โอ้โห อุ้ย มาสิ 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 แตกหนึ่ง แตกสอง มาอีก เอ้ย แตกสาม หมึกหมดมัดจำก่อน อุ้ยอ่ะ อยู่ไหนวะ โอ้โห ยิงหัวไม่ตายอีกเหรอ ไม่ตายเหรอ ไม่ตายเลยยิงหัว ตาย เนี่ย อะอะอะไปไหน เย้ย เอ้ย นี่แต่ประจำได้แล้วเว้ย เฮ้ยเฮ้ย ไปแอบเลยหลังหินตรงนั้น โยนระเบิดมา เอาละ ล่องหนเข้าไป ล่อมัน นี่ไงเล่า <laughs> ฮัลโหล motherfucker reload ก่อน ชิบหายแล้วกระสุนน้อย เฮ้ย เอาเฮ้ย เดี๋ยว ลูกซอง ต้องยิงเกาะ เฮ้ย แน่ระเบิดเหรอ เฮ้ยอุ้ยอุ้ยมันเล่น มันเล่นระเบิด มันเล่นระเบิดอ่ะอ่ะไอ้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  ทำอะไรบนนั้นทำอะไรบนนั้น ต้องการกำลังเสริม โอ้โหแม่งเรียกกำลังเสริมด้วย เย้ย เชี่ยใครยิงวะ โอ้โอ้โอ้เป็นของจริงนะฮะฮะฮะเย้ย โอ้โห อืม แตกสามรวด โคตรห้าว ไปไหนต่อว่าเป้าหมาย ทางนู้นดิ โอเค รู้เรื่องกัน เฮ้ย เกือบไปแล้ว มีอาวุธด้วย เฮ้ย ดี เอ็ม อาร์ เอาว่ะ ต้องมี sniper สักกระบอกหนึ่ง ดูสิ อยู่นี่ <laughs> ใส่เข่าแม่ง อ่ะอ่ะอ่ะอะไร อือล่วง โอ้ย ได้ อืม ซูมได้ ซูมได้ แตกสอง มา ใครจะเข้ามาอีก ฮะ อุ้ย เลเซอร์ด้วย อีกแค่ <laughs> ตัวยิงเลเซอร์ได้ ไม่ธรรมดาตัวนี้ เฮ้ย ยิงอะไรกันนะครับฮะ อะไร อ๋อ <laughs> ยิงพวกมันเฮ้ยเล่นไฟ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  เอาอ่ะปาระเบิดป่วนเฮ้ยอย่า โอ้โห แตก เออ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  อะไรครับอะไรครับ อืม โอ้ที่แทมว่ามันก็ว่ามันยิงอะไร ยิงพวกนี้นี่เอง เฮ้ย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  จะมากเกินไปแล้วนะ จะมากเกินไปแล้ว มีอีกหรือเปล่า ไม่ตายก็ซ้ำ อืม Spectre เหรอ Spectre เอ้ย เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้เฮ้ยลงมาแล้วลงมาแล้ว เยอะ ผมไม่ลงมาแล้วอ่ะเฮ้ยเฮ้ย แตกหนึ่งแตกสอง กระจุยโดนเพื่อนไปแตกให้หมด เฮ้ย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 เอาละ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  <laughs> เอาละสู้ไหวไหมไหวไหมไหวไหมเรียบร้อยโดนแดก เอาละแม่งไปล่อตัวอื่น ไปล่อตัวอื่น ยิงช่วยให้ เผื่อมันตายนี่จะเป็นภาระเราทีหลังเอาเฮ้ยตายซะละตายซะแล้วก็โดน <laughs> มีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหม มีโหลดแบ็คใหม่เลย บรรจุใหม่ อยู่ไหนละ ทางนู้น โอเค ทางนี้ มันมีทางไปได้ มันให้อารมณ์คนละแบบเลยนะระหว่างไอ้
Any militia personnel.
Assassin's Creed กับ Titanfall
Must remind you that you are on the planet Titan.
อะไรวะ
This is an I M C-controlled planet, but there are many wild creatures outside the bounds of our installations.
เฮ้ยเฮ้ย อะไร อะไรฮะยิงอะไร
We cannot control the wilds. Turn yourself in,
อะไรฮะอะไร
and we will ensure your personal safety as a prisoner of war.
เราต้องสร้างความแตกต่างอีหยังวะ
You were brave enough to join people who believe in protecting the freedom of the frontier.
ถ้าคนกล้าหาญพอให้ เรากับผู้คน ไม่ใช่การปกป้องอิสรภาพของกลุ่มแนวหน้า อะไรวะเนี่ย
As individuals, the I M C might be able to pick us off.
พวก ไอ เอ็มซี อาจ จะแบบ
That's what they've been trying to do.
เล่นกับพวกเราแต่พยายามจะโต้มันกลับไป เสียงมันคือใครวะ ไม่รู้เว้ย ทางนี้
All hands, the James Talon has been sent to take down I M
ยาเจแม็กแม็กอารัน
facility on the planet Titan.
ถูกสอยด้วยพวกโดย เอ็ม ซี ที่อยู่ตั้งรกรากที่ดาวไฟทอน
You are all here to be part of something that matters.
โอเคนี่หรือ เปล่า มานี่สินะ แบตเตอรี่ใส่กับพวกไททัน
Make a difference.
โอเคได้มาแล้ว
You were brave enough
แล้วก็เพล
to join people who believed in protecting the freedom of the frontier.
มันเล่นเทปเดิมขอไม่แปลซ้ำก็แล้วกัน เฮ้ย ง้อไหลสไลเดอร์ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นอนนอนนอนอย่าเพิ่งจิบหายละอือล่วงอย่างอีก ไม่เอ้ยอุ๊กกระสุนหมดนะรู้ไหม <laughs> ใช้หมัดได้ ต่อยหมอสองพันยี่สิบคิดเค เฮ้ย โอ้เกือบไปแล้วฮะ จะไปไหนอะฮะ ไปไหนนะเราอะ ไปไหนนะเราอะ โอเค โอ้ reload ไป โอ้ไต่ไปโดดสองจัม ใช่เรียบร้อย โอเคแล้วก็อึ๊บ อึ๊บ งอ easy
Vanguard class Titan.
เฮ้ยเฮ้ย
These things are rare. We should sell it.
ไททัน คลาสเอนั่นเหรอวะ
No bloody way. Those weren't Blisk's orders.
คาบันกัด
That guy doesn't scare me.
แต่ไม่ได้ไอ้บริกไม่ได้สั่งไว้
No mercenaries do.
Sure, you say that now. Just wait till they got a gun to your head.
แค่เอาปืนมันไปก็พอแล้วนี่เอาว่าไม่เฮ้ยมาปล้นหุ่นเหรอ ไม่ได้หรอกนะ
I better be planning something.
ตีใส่เขา ไปไหนเลยหือ <laughs> เฮ้ย เรื่องอะไรจะย้อนให้ให้ให้ไททันไปได้แล้ว
Power low. Insufficient power.
มามาใส่ให้ละ กดผิดขอโทษที มา ใส่แบตใหม่ให้โอเค งอ
Power at two-thirds. Data core reinitialized. Ocular system online.
เอา
Adjusting focus. Are you all right, pilot?
เป็นไงบ้างไพลอต เฮ้ยพูดว่า
Yeah.
อ่ะฮะ
Who are you?
แล้วนายเป็นใคร อ่ะ
I am B T seven two seven four, a Vanguard-class Titan of the Militia S R S, Marauder Corps.
ผมคือบี ที Titan Class Vanguard
You may call me B T.
Marauder Corps เรียกผมว่า บี ทีก็ได้
B T.
บี ที
Got it.
รับทราบ
My systems are rebooting,
ระบบผม กำลังจะทำการ
but a third battery will accelerate the process.
reboot ขึ้นมาใหม่ แต่ว่ามีแบตเตอรี่ที่สามทำงานอยู่
I will remain here.
ที่ยังเหลืออยู่ โอ้ คือมาหาแบตเตอรี่ให้ว่างั้นเถอะ โอเค รู้เรื่องกัน เดี๋ยวมานะลูกพี่
Until I am mobile, I will assist you through your helmet radio when possible.
อ๋อจะช่วยเหลือผ่านการติดต่อวิทยุ โอเค ถือว่าเขายังช่วยเราได้อยู่ ถือว่าได้แบบได้คุยกับเพื่อนยามเหงาอะไรอย่างนี้ <laughs> โอเค อยู่นี่
To all militia personnel, the I M C will grant safe passage back to the Aegis Independent
เรื่องอะไร เรื่องอะไร
All who surrender
ไม่แตะอีกเวยเนย
would be wise.
ปล่อยล่วง
Pilot, I advise against turning yourself over to the I M C.
ขอแนะนำว่าให้จัดกับพวก เอ็ม ซี
Voice pattern analysis indicates they are lying.
ที่มันพูดมันเป็นเรื่องโกหก อ่า
Don't worry, B T.
ไม่ต้องห่วงบี ที
I'm not going anywhere.
ผมไม่ได้ไปไหนหรอกเข้าใจ
Understood, but I do recommend you move.
แล้ว
I M C salvage teams are not far away.
แต่ขอ แนะนำอย่างหนึ่ง พวกกลุ่มของว่า ไอ ซี กำลังตามหาจากที่ของไม่ไกล
I mean, I'm not leaving you.
ก็ไม่ได้ตั้งใจ จะทิ้งนายไปหรอก
It is a common requirement for pilots to maneuver in situations without a linked Titan.
เป็นความต้องการสถานการณ์ปกติของไพลอตที่เชื่อมต่อระหว่างไททันอ่ะฮะพอเข้าใจอยู่โอเคยี่สิบเมตรมองไปออฟพีจีเคมาเรื่อยๆดีกว่านี่เลยแล้วกัน
Raptor three, we're taking heavy hits. The I M C have us surrounded.
อะไรวะ
To any militia
มีเสียงวอลมาจากฝั่งเราเหรอเหมือนไอซีกำลังเคลื่อนไหวโอเคอันนี้
Lieutenant, do you know that Kuben Blisk? I hear he's I M C. He's in charge of these.
เป็นอะไรกันล่ะครับอืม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 อุ้ยโอ้เดี๋ยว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 มันบวกสไปหน่อยบวกสไปหน่อยโทษทีอะโดนโอ้โหมันมันยิงแสกหน้าเลย
Pilot, my mapping systems have been restored.
ระบบเอ แผนที่
The ambush of the ninth Militia Fleet has landed us far off course from our original destination.
ติดตั้งขึ้นมาใหม่ แล้ว กลุ่มจู่โจมที่เมื่อกี้ นี้เป็นกลุ่มที่เก้า ที่จะไปสู่ไอ
We are located in hostile territory.
ไอที่อยู่ของเราปกติ
Be careful, we cannot stay here long.
เราพบที่อยู่ของศัตรูแล้วเราอยู่นี่เนี่ยไม่นานเท่าไหร่นะเอ่อ
You think we can survive through this, B T?
คิดว่าเราจะผ่านนี้ไปได้หรือเปล่า บีที
We have no other options.
เราไม่มีทาง เลือก อื่น
We will have to improvise and adapt if we wish to survive.
นอกจากว่าเรา ต้องทำการปรับตัวเพื่อให้เรามีชีวิตเราต่อไปอันนี้บ้าง
How long did you serve with Lastimosa?
นายอยู่กับไอ้ท่านลาติโมซ่านานแค่
Captain Lastimosa linked with me nine hundred seventy-three days ago.
ไหน กาตาเดโมซ่าเรียกกับผมมาตั้งเก้าร้อยเจ็ดสิบสามวัน
That's longer than any relationship I've had.
อยู่นานกว่าความสัมพันธ์ที่จะเคยมีซะอีกจะจำไว้
Noted.
<laughs> โหนานเหมือนกันนะเนี่ยน่าจะเป็นปีอะเกือบสามปีได้นะพวกเนี่ยโอเคไหนไม่ต้องเราไปเองได้ฮึบงอเป็นไงฮึบงอโอ้โหสุดยอดไหมล่ะ <laughs> นี่ไปต่อเลย
We know there are militia survivors out there. We will find you and we will track you down.
เรื่องอะไรเหรอไปต่อครับฮึบ double jump สวย เดี๋ยวไปหาฐานมาให้นะ บี ที ใจเย็นๆ อุ้ย โทษทีลายเด้ง เอาว่ะศัตรูว่ะ มีกี่คนกันละเนี่ย คนเดียวเหรอครับหืม เหงาไหม ร่วง เอาว่ะ ถ้าเปิดฉากยิงนี่แตกตื่นแน่ เปิดก่อนได้เปรียบมา มันมีสเตลสเตลทางนั้นน่ะ ยิงร่วง เฮ้ยพลัด อ่ะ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  แตกสี่ เฮ้ย อะไร โดนก็แตกด้วย มาดิ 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 อยู่ไหนวะ อันนั่นไง แตกหนึ่งครับ มา มีใครอีกไหม ไม่เชื่อหรอกว่าไม้แค่เนี้ย ตั้งเป็นกลุ่ม มันตั้งเป็นกลุ่มเป็นกองเลยอ่ะ อันนั้นนั่นนั่นนั่น โอเค เฮ้ย อ่ะอ่ะ ไม่เห็นหรอก อยู่นี่
Target not in sight. No shot.
มาดิ มาดิ เฮ้ย ว้าว โอ้โห ข้างบน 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 ชิบหายละ
Pilot, your suit has an emergency cloaking ability. This can help you survive dangerous situations.
โอ้ โอเค เข้าใจแล้ว แวบเข้าไป แล้วก็ อยู่นี่ครับผม บุกเข้าไปข้างใน ยึดแม่งอ่ะ ไหนดูดิ มีอะไรบ้างเนี่ย เฮ้ย อาร์เชอร์ เอาว่ะ ก่อน คือต่อต้านนะสักอย่างนี่แหละ ไม่รู้ ล็อกเป้ายิง <laughs> บายบายนะพวกเวน เอาละ เฮ้ย ไม่ได้ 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 มันต้องเป็นไททัน ไม่ก็พวกมังกร เดี๋ยว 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 นี่ ตรงนี้แล้วกัน แวบไปปุ๊บ แล้วก็ นี่ อยู่นี่ครับ อยู่นี่ครับ เย้ย โอ้โห สไลด์ โอ้ แตก เฮ้ย อย่าเพิ่ง ไง มาดิ ไม่แตกว่ะแม่งงานเนี้ย เดี๋ยว ตอนนี้มันต้องเล่นของหนัก <laughs> ต้องเล่นของหนัก เฮ้ย เชี่ยมาไงวะ เฮ้ย เดี๋ยว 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 ล่อเลยงี้เลยเหรอฮะ เออ แตก กว่าจะได้ ไอ้บ้าเอ้ย มา ฮึบ เฮ้ย อันแน่ ไปไงเล่าฮะ เฮ้ย แม่งเอางี้เลยเหรอ มันล่ออย่างนี้เลย แตกหนึ่งครับ หัว นี่ก็โดน
On our own, the I M C might be able to take us off. That's what they've been trying to do.
โอ เคหา แบตเตอรี่ต่อไป
We're not going to hide and let them come to us.
อยู่ไหนกันนะเนี่ย
We're going to them.
โว้โว้โว้
B T,
บี ที
who is this voice?
เสียงใครเมื่อกี้
This is the commander of the Marauder Corps, a section of the militia's Special Recon Squadron, or S R S.
นี่คือ เอาเป็น เป็นผู้บังคับบัญชาของ Marauder Corps เอส อาร์ เอส
Her name is Sarah Briggs.
ซาร่าบริก
Casual indifference of others. They prey on the downtrodden.
B T,
Fighting them
บีที
is there anyone alive on this ship?
คิดจะมีใครรอดชีวิตในอะไรบ้างไหม
No.
ไม่มีเลย
Scans do not detect any life signs within the M C S James McAllen,
จากการ ตรวจสอบแล้ว ไม่มีผู้รอดชีวิตของกลุ่มที่เจมส์แม็กอาเลน
but ninety percent of the lifeboats have been ejected.
เก้าสิบ เปอร์เซ็นต์ ถูกดีดออกไปที่ยัง มีหวังอยู่
There is still hope.
And their resolve to fight shoulder to shoulder so that we may all enjoy a life on the frontier, free of oppression.
นี่ก็ เล่นทับซ้อนทับกัน ตลอดเลยเวยเลย ไปไงกันนะเนี่ย ทางนี้เหรอ
We're all together in this.
โอเค ไปทางนี้ก็ไปทางนี้ สิบหกเมตรไม่ไกลเท่าไหร่ มานะ
Our very freedom is at stake.
ไหนต่อเนี่ย
We fight as a unit
ใช่เหรอทางเนี้ย
because we are stronger together.
ไม่น่าใช่อ่ะนี่แหละมั้งเนี่ย เอออ๋อ โอ้ยร้อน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 
On our own, the I M C might be able to take us off.
ติด ไง
That's what they've been trying to do.
นี่ไปได้ไม่ได้ ไปไงกันนะเนี่ยเอ้า
We're not going to hide and let them come to us. We're going to them.
นี่หรือเปล่า โอ้นี่ไง สวย
You will not be alone out there.
โอเค ขอให้ไปได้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 
The I M C thrives on casual indifference of others.
อุ้ยถึงแล้ว
They prey on the downtrodden.
ไหน ข้างล่าง
Fighting them to trade all their freedom for a little security.
เฮ้ย หยิบแบบมาแล้วเพ่นดีกว่า ไปกันเลยพวก
Everyone,
ได้มาแล้ว
their hope and their resolve to fight shoulder to shoulder so that we may all enjoy life.
นี่สไลด์ ยี่
Sloan to Salvage Team Gamma. There's a Vanguard-class Titan in the wreckage of the McAllen.
เจอถึงแกมของทีแกมมาตอนนี้ข้าแฟนเก่าก็ตื่นแล้ว
Chassis Bravo Tango seven two seven four.
ชิบหายแล้ว
Bring it in for me, eh? So bring trophy that is.
เอามาไหมใช่ได้ไหมให้เป็นรางวัล
Roger that. You don't see one of those every day.
ชิบหายแล้วมันจะเอาตัว
Salvage Team Gamma is en route.
บี ที ไป
Out.
มันจะส่งคนมาเอาตัว บี ที ไปไม่ได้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  ขอขอ
To all militia survivors, it would be in your best interest to turn yourselves in.
กัปตันเรานะเว้ย
Surely you would agree it is better for our infantry to find you first,
อย่านะเว้ย
rather than a roaming prowler in the woods.
มันจะบังหุ่นเราไป มันจะบังหุ่นเรา ไป
Pilot, our location has been compromised.
ชิปหายแล้วครับ หายตัวก่อนเลย มาดิ มาดิ ไปเออไม่มีวันสลบพวกบ้าเอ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 า ไรเดอร์คิก ไม่ตายก็ซ้ำอีก
Those drones are I M C scouts. Enemy reinforcements will be on their way.
เป็นไอซีสเกลของมัน
We must complete the Neuralink immediately.
เราต้อง ลิงก์ให้เร็วที่สุด
Please install the final battery.
เพื่อติดต้องไอติดตั้งกับประเด็นสุดท้ายไป เสียบเลยเร็ว อย่าช้า อย่าช้า เดี๋ยวไม่แหมากันอีก เรียบร้อย วิธีลุกขึ้น
Power at full capacity.
โอเค สวย พลังงานเต็มเปี่ยม
Pilot, we must establish a neural link in order to proceed.
เราต้องเชื่อมต่อกับ Neural Link
Please embark when ready.
โอเค เข้าไปแล้วนะ ปึ๊บ โอ้โห นี่ไง พอควบคุม เป็นครั้งแรกที่ได้เข้ามา เอาละลุยเลยนะ ไม่มีการซ้อม นี่คือของจริง เอาละปิดช่องเรียบร้อย
Protocol one. Link to pilot.
ลิงก์กับ Pilot
Establishing neural link.
เริ่มไปไกลที่หนึ่ง ทำการ Neural Link
Neural link established.
ติดตั้ง Neural Link เรียบร้อย
Rifleman Jack Cooper, you are now confirmed as acting pilot of B T seven two seven four.
มือปืนแจ็คคูเปอร์ คุณ ทำการเป็น Pilot อย่างเป็นทางการของบี ที สองเจ็ดสองเจ็ด สี่
Protocol two. Uphold the mission.
ระเบียบการที่สอง
Our orders are to resume Special Operation two one seven.
สานต่อ ภารกิจ ไปยังภารกิจของภารกิจ พิเศษสองหนึ่ง
Rendezvous with Major Anderson of the S R S.
เจ็ด รวมกลุ่มกับเมเจอร์เอเดสัน
I'm detecting incoming enemy forces.
ตรวจพบกองกำลังของ ศัตรู
Protocol three. Protect the pilot.
ระเบียบการที่สาม ปกป้อง Pilot
Reinitializing critical systems.
อะไรวะ โอ้ shit
Vortex shield online. The Vortex shield catches incoming rounds and missiles.
Vortex Shield ออนไลน์ โอ้ โป่ง เชี่ย
Release the button to launch any captured objects back at the enemy.
เท่โหดสัสมามามาชาร์จเกาะ มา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 โป่งเขาให้ โอ้โห อืออุ้ย โหดโคตรเว้ย มาอีก มามามาไปเลยครับ โอ้ ย
Pilot, the Acolyte pod is online. This shoulder-mounted rocket pod will lock onto multiple enemy targets.
อะไรอะ ดีไซน์แบบติดตาม เยสเค
The longer you hold down the button, the more locks you will achieve.
โอ้ไม่มาอีก ชิบหายละ ยิงยิง ปึ้ม ไปเข้าไปอีก อย่ายิง ส่งไปกับ
Neural link complete. Primary weapon control and motion link reestablished.
อาวุธหลักทำงาน อย่าพึ่ง ส่งกลับไป นั่นแหละ รีโหลดก่อนโว้ยใจเย็น
Pilot, enemy Titanfall detected.
ฮะ
We will have to fight our way to safety.
เราต้อง สู้แล้วก็เตรียมพร้อมให้ดี
Get ready.
เออ เออ
Great.
มา ส่ง มาเลย
Just gotta kill a few bad guys.
เดี๋ยวจัดการคนเร็วกันแล้ว
Positive attitude can only improve our situation.
นั่นไง มาแล้ว เปิดก่อนได้เปรียบอะเอาไง
Militia Titan spotted, chassis number B T seven two seven four.
เอาไป ลืม
Taking fire.
ไปไหนเลยไปไหน เฮ้ย อ่า ส่งกลับ ภูมิโอ้โห
Target hit.
ล็อกเป้า ยิง
Not bad, pilot. Not bad.
แตก
Enemy Titan down. Well done, pilot.
ดีมาก ไพลอต
Our combat effectiveness rating has increased.
ตอนนี้ความสามารถในการต่อสู้ก็เพิ่มขึ้น แล้ว
Pilot, I detect more I M C salvage teams on the way.
ส่งพบกลุ่มพวก ไอเอ็ม ซี มา อีกฮะมาอีกแล้วเหรอ
Our only chance of survival is to uphold our mission of rendezvousing with Major Anderson.
เราต้องสานต่อภารกิจเป็นที่ รวมกลุ่มกับไอเมเจอร์ไอแอนเดอร์
Until then, you and I are on our own.
สัน แต่ที่เราคุยกับผมแล้ว
Marking your H U D.
โอเค
We must move quickly.
เราต้องไปกันต่อให้ไวเลย โอ้ เฮ็ดเค ชักชอบแล้วว่ะ
In the eye of the storm inside, I am silent and strong, just waiting for the right, right moment to strike. Cold like a gold rock coming to life. I, in the eye of the storm inside, I am silent and strong, just waiting for the moment. Never see me coming.